สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะ วันนี้วันที่ 11 นะครับผมวัน11วันอาทิตย์ที่ 11 นะครับ ก็ มาล้างรถด้วยกันนะครับผมล้างรถ นะครับไถเสร็จแล้วครับไถ ไปประมาณ 5 วันนะครับผมไถที่ของตัวเอง ไถที่ของตัวเองประมาณ 7 ไร่แล้วก็ไถ ที่ข้างๆอีก 14 ไร่นะครับ แล้วก็ดัน ที่ถมนะครับผม ดันที่ถม วันนี้ก็มาล้างสักหน่อยครับผม มาล้างสักหน่อยเดี๋ยวสนิมมันเกาะนะครับ เดี๋ยวสนิมมันเกาะนะครับผมเจ้า L36 นะครับ ก็ดันไปประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมเนื้อที่อยู่ประมาณเกือบ 20 ไร่แล้วก็ได้ดันที่ดันดิน ดันคันนานะครับผม หมดน้ำมันไปประมาณ 3 แกลลอนนะครับผมนี่น้ำมัน 3 แกลลอน 3 ถัง 3 แกลลอนนี่แหละครับ อันนี้ก็หมด อันนี้ก็หมดเหลือประมาณ นิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าแรงหรือเปล่านะครับ
ไม่ถ่ายนะสาวเลย
น้องสาวเหรอ <laughs> น้องสาวหรือว่าลูกสาว นี่ครับมาฉีด ล้างผ่านล้างอะไรหมดนะครับผมข้างหลังรถก็ล้าง นะครับ ออกเดี๋ยวเปียกอ่ะหนู ล้างหมดนะครับผมเพราะว่าล้างทุกวันมันจะได้ไม่ขึ้นสนิมแล้วก็ มันจะได้ลดในการสึกหรอนะครับ พอฝนตกมานะครับเมื่อเช้าฝนตกมาเดี๋ยวถ้าฝนตกมาอีกทีหนึ่งก็จะทำการหว่านนะครับ หว่านเสร็จก็ ปั่นโรตารี่นะครับผมเดี๋ยว EP หน้าก็น่าจะได้เอาโรตารี่มาปั่นนะครับ ไถไปประมาณ 5 วันนะครับผมวันนี้ก็ ล้างทำความสะอาดสักหน่อย <laughs> มานาทีนะ
1 นาทีครึ่ง
เอา นานจัง ไถนาของตัวเองประมาณ 5 ไร่นะครับผมประมาณ 5 ไร่ 6 ไร่นี่แหละแล้วก็ไถของ แล้วก็ไถของเพื่อนบ้านอีกประมาณ นาข้างๆอีกประมาณ 14 ไร่นะครับผมแล้วก็ดันดิน ด้วยดันคันนาด้วยนะครับหมดไปประมาณ 3 แกลลอนนะครับผม น่าจะอยู่ที่ 3 แกลลอนนั่นแหละครับยังไม่ได้ไปเติมคอยดูว่าจะไปเติมแล้วมันจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ3 แกลลอนกี่ลิตรยังไม่ได้วัดดูเท่าไหร่นะครับ